สวัสดีค่ะพบกับนุ้ยพระนครฟอร์ดเกษตรนวมินทร์ค่ะโชว์รูมที่มียอดขายอันดับหนึ่งในประเทศไทยค่ะ วันนี้ค่ะเราจะมาส่งมอบค่ะรถคุณพี่ศิริค่ะ เป็นEverest 4x2 ค่ะ สีขาวมุกค่ะ รถคันนี้สีเหมือนเจ้าของเลยไหมคะ <laughs> โอเคนะคะ
<laughs> ขาวเหมือนเจ้าของเลย
เรา วันนี้นุ้ยรู้สึกดีใจและภูมิใจมาก ๆ เลยค่ะ ที่ได้ส่งมอบคุณพี่ศิรินะคะ ในส่วนของ Everest คันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์คุณพี่ศิรินิดนึงถึงความในใจว่าชอบรถคันนี้อะไรขนาดไหนคำถามแรกเลยค่ะวันนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ ก็ดีใจค่ะเพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วอะก็คือรถคันแรกก็ตอนนั้นจะเป็นแล้วก็
ค่ะค่ะ
เราอะทำงานเกี่ยวกับจัดสวนนะคะเราก็อยากได้รถอเนกประสงค์ที่มันคันใหญ่แล้วก็ตอบโจทย์การทำงานของเราค่ะ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะโอเคดีมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ทำไมถึงเลือกใช้ฟอร์ดทำไมถึงตัดสินใจฟอร์ดทั้งที่มีรถเยอะมากมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือตอนแรกอะที่คุยกับคุณนุ้ยนะคะก็คือตอนแรกอะจะเปรียบเทียบระหว่าง
ค่ะ ค่ะค่ะ
กับฟอร์ดแต่ว่าทีเนี้ย
ค่ะ
มาดูรูปลักษณ์แล้วก็สมรรถนะคิดว่าฟอร์ด
ค่ะ
Everest อะมันน่าจะเหมาะกับงานเรามากกว่าอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่างานของเรามันก็ค่อนข้างลุยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะลุยแล้วก็ขนของได้เยอะด้วยค่ะแล้วก็วิ่งตามไซต์งานอะไรอย่างเงี้ยค่ะดูงานต่างๆดีใจมากๆเลยค่ะแล้วก็อีกคำถามหนึ่งค่ะในการแต่งรถเนี่ยดูจากไหนบ้างแล้วก็มีความชื่นชอบยังไงเป็นพิเศษไหม
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ ได้ ค่ะ ค่ะ ก็ดูในคลิปที่คุณนุ้ยลงตามในเพจอะค่ะแล้วก็มาคุยกับแฟนอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าอยากได้ประมาณนี้
อาค่ะค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อยากได้แบบดูเท่ๆนึงอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะค่ะ ที่นี่แต่งจบแน่นอนแล้วก็รับประกันคุณภาพฝีมือช่างของเราคุณภาพพรีเมียมเลยนะคะแล้วก็คำถามสุดท้ายค่ะทำไมถึงเลือกซื้อกับนุ้ย
ค่ะ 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 คือเคยสอบถาม
ค่ะ ค่ะ
คือ มันจะมีตามเพจของฟอร์ดที่แบบไม่แล้วก็เราอะคือตอนแรกอะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
บอกเซลล์นะคะที่พิมพ์คุยกันว่า
ค่ะค่ะ ค่ะ
เราจะต้องเปรียบเทียบรุ่นอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เรายังไม่แน่ใจว่าเราจะตัดสินใจซื้อเลยไหมแต่ว่าคุณนุ้ยอะคุณนุ้ยแบบว่าเชียร์ให้ข้อมูลแล้วก็ตอบไวอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แนะนำให้มาทดลองนู่นนี่นั่นก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าบางเพจอะเขาจะเหมือนถ้าเราบอกไปว่ายังไม่แน่ใจว่าเราจะซื้อหรือเปล่าอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่ค่อยตอบเราไม่ค่อยแบบไอ้นี่เราเท่าไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ อาค่ะ อาค่ะค่ะค่ะ นุ้ยเป็นเซลล์ที่มีความสามารถ <laughs> โอเคนะคะวันนี้นุ้ยรู้สึกดีใจมากๆเลยแล้วก็ขอบคุณพี่ศิรินะคะแล้วก็แฟนเพจของนุ้ยค่ะนุ้ยพระนครฟอร์ดเกษตรนวมินทร์ค่ะติดต่อได้ที่
ค่ะ
inbox นุ้ยค่ะหรือเบอร์โทรนุ้ย0659353398ค่ะแล้วก็นุ้ยเปิดช่องทาง YouTube มาอย่าลืมไปกดติดตามนุ้ยด้วยนะคะให้กำลังใจนุ้ยด้วยค่ะสำหรับวันนี้ค่ะเดี๋ยวนุ้ยขอตัวลาไปก่อนกับคุณพี่ศิริค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ